คำรณพารวยด้วยเกษตร
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเองครับแฟนแฟนเพลง
วันนี้เสนอตอน
กาแฟ ชุมพร
คนตายใจซื่ออย่างนี้ คนดีน้องเกรงไปได้ คนตายไม่เคยรอใคร คนตายไม่เคยรอใครน้องจงเชื่อใจพี่หน่อยคนดี
สวัสดีครับมา พอตื่นก็ทำไมครับกาแฟ หน่อย แต่อันนี้มัน เป็นพี่น้องกับกาแฟน้ำชา <laughs> และโดยเฉพาะกาแฟของพี่น้องที่อยู่ในชุมพรแล้วเนี่ยด้วยนะครับต้องบอกว่าเป็นกาแฟที่เข้ม ขม นะครับเข้าถึงอารมณ์ผู้ดื่มนั่นคือกาแฟพันธุ์โรบัสต้าเชื่อว่าทุกท่านนี่ได้ดื่มไปหมดแล้วและณวันนี้นะครับบ้านเรากาแฟปลูกไม่พอบริโภคต้องซื้อจากเวียดนามกาแฟที่เราดื่ม10 บาท20 บาทตามร้านเนี่ยไปเอาเวียดนามมานะครับ แต่ว่ากาแฟที่ชุมพรวันนี้ มันสะท้อนอะไรหลายพันล้านบาทนะครับกาแฟชุมพรเป็น10 10แบรนด์ นะครับ สะท้อนอะไรในเรื่องราวต่อไปนี้ในครอบครัวในชีวิตของคนปลูกกาแฟ เรานำมาเสนอให้ท่านได้ชมกันนะครับโปรดติดตามชมนี่กาแฟชีวิต ถึงจะเป็นกาแฟใต้คือปลูกในจังหวัดชุมพรแต่ท่านเชื่อหรือไม่ว่าผู้ปลูกกาแฟที่นี่80%เป็นคนอีสานที่อพยพถิ่นฐานลงมาและกาแฟก็ส่งผลให้ครอบครัวรวมถึงชีวิตของพวกเขาดูดีขึ้น เรียงความที่ลูกหลานของเขา เขียนขึ้นมาจากสวนกาแฟนี้ น่าจะบ่งบอกบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับกาแฟชุมพร
พ่อกับแม่พยายามทำให้สวนกาแฟออกมาดี ท่านรักสวนกาแฟนี้มาก เพราะเป็นสวนกาแฟที่ท่านทั้งสองช่วยกัน สร้างมันขึ้นมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของท่าน ท่านรักในการทำสวนกาแฟและมีความสุขกับมัน จนปัจจุบันนี้พ่อกับแม่ก็ยังไม่คิดที่จะหยุดทำสวนกาแฟนี้ ทุกวันนี้ทำให้หนูได้รู้ว่าสวนกาแฟนี้สำคัญกับหนูขนาดไหน และทำให้หนูได้มีการศึกษาเรียนต่อ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ
อ่ะมาลองฟังเรียงความที่ส่งสำเนียงเสียงออกทองแดงตามแบบฉบับลูกหลานคนใต้กันบ้าง
แม้ว่ากาแฟ จะเสียหายจากถูกพายุไต้ฝุ่นเก เมื่อปีพ.ศ. 2532 จนหมด คุณพ่อก็เลือกปลูกกาแฟใหม่ คุณแม่บอกว่า ทุกอย่าง ที่มีอยู่ไม่ว่าบ้านรถยนต์ที่ดิน ได้มาจากการขายกาแฟ ผมเติบโตมากับสวนกาแฟ มีเงินเรียนหนังสือก็มาจากการขายกาแฟ
กาแฟชุมพรของเขาแน่นอนจริงนะพี่น้องผมจึงมาร้องบอกเรื่องราวให้รับรู้กันมีสหกรณ์มาช่วยยิ่งดีเข้าขั้นถ้าไม่โกงกัน number one ละกาแฟชุมพรดอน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 คอรนอท้ายแล้วนะ <laughs> จะบอกหาย
ดอกกาแฟหอมทำให้พ่อผมมีฐานะอีกด้วย
ดอกกาแฟนี่หอมมากเลยนะคะ เรามาดมดูไหมคะ ดอกกาแฟชุมพรค่ะ
เป็นกสิกรบางอ่อนอย่าเปลี่ยนใจ พี่มีรักภักดีไว้ให้ถึงตายก็ไม่เปลี่ยนแปลง
ก็อย่างที่ได้เห็นได้ทราบไปนะครับนั่นเป็นเรื่องราวของกาแฟที่ช่วยให้ ชุมชนที่ช่วยให้ชีวิตคนยืนอยู่ได้ อย่างสง่าผ่าเผยนะครับทั้งครอบครัวลูกหลาน นี่ ถือว่ากาแฟช่วยชาติกาแฟสร้างชาติและสร้างปากท้องให้เขามีอยู่มีกินและถ้ามีการพัฒนาไปเชื่อว่า รวยแน่นะครับกาแฟเราคำรณหว่างหวังศรีพารวยด้วยเกษตร กับกาแฟของคนชุมพรเขาแต่เมื่อดื่มเข้าปากเรามันมากกว่ากาแฟ